ครูครับครูครับโค้ดโคตรง่ายเลยครับ โอเค สิ่งที่เราอยากได้ต่อไปก็คือเราจะคิดโจทย์ขึ้นมาแล้วเราอยากได้บอกว่าไม่ไปถามครูอะบอกว่าคิดโจทย์เองว่าแบบเฮ้ยถ้าเราอยากให้หัวใจมันลอยอยู่ในการ์ดเลย ไม่ต้องไปอยู่ภายในกล่อง มันสามารถทำได้ไหมแล้วจะทำยังไงใช่ไหมมันต้องแก้ css ใช่ไหมอย่างนี้ก็ต้องมานั่งดู มาเข้าใจโค้ด css เดิมก่อนว่าทำไมมันถึงทำให้หัวใจมันลอยอยู่แค่ในกล่องได้ใช่ไหมต้องไปดู heart container อันนี้ heart container มันมีสไตล์อะไร มันบอกว่าเราลองใส่กรอบกับให้มัน border 1 px solid red เราจะได้เห็นชัด ทีนี้เราอยากทำยังไงดี เรารู้ไหมว่าคำสั่งพวกนี้คืออะไรใช่ไหม ถ้าเราไม่รู้อะว่ามันคืออะไร เราลองเอาไปถามโค้ดนี้คืออะไรโอเค อันนี้เขาจะบอกว่าโค้ดนี้คือสไตล์ของ heart container ซึ่งมันกล่องสำหรับเก็บหัวใจ position relative กำหนดให้ heart container เป็นตำแหน่งอ้างอิงสำหรับลูกล่ะสำหรับลูกคืออะไร ก็คือลูกคือรูปหัวใจใช่ไหมทีนี้บอกว่าความสูงให้100พิกเซลก็บอกตั้งความสูงของกล่องไปที่100พิกเซล เดี๋ยวบอกว่า overflow hidden คำสั่ง overflow hidden คืออะไร คือเป็นการซ่อนทุกอย่างที่เกินขอบกล่อง เช่นหัวใจลอยออกไปจากด้านนอกจะถูกซ่อนออกไป ใช่ไหมทีนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วนะทำไมหัวใจมันถึงถูกซ่อนเพราะมันลอยออกจากนอกกล่องใช่ไหมทีนี้สิ่งที่เราต้องการพอเราเข้าใจโค้ดเดิมมาแหละสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้หัวใจเราลอยขึ้นไปสูงนะลอยจากด้านล่างขึ้นไปจนถึงการ์ดตรงนี้เลย เราอาจจะต้องทำยังไงเราต้องเพิ่มขนาดกล่องได้ไหมสมมติเราลองเพิ่มดูดิเพิ่มกล่องให้ความสูงมันเป็นสัก200พิกเซลแล้วลองเอาไม่ได้กล่องเราก็ยังคาอยู่ที่ข้างล่างอยู่ดีใช่ไหมทำยังไงดีถ้าเราลองลบความสูงออกได้ไหมเราลองคอมเมนต์โค้ดดูคอมเมนต์นั่นคือกด Ctrl แล้วฝานะลบความสูงปุ๊บกล่องเรายังอยู่นะแต่กล่องเราไม่มีความสูงเลยความสูงเป็น0พิกเซลใช่ไหมเอาหัวใจเราก็ไม่แสดงสิแต่เห็นปะมันแสดงนะมันไม่ใช่ว่าไม่แสดงพอเราคลิกลองคลิกหัวใจแล้วเราเมาส์ไปชิมเห็นปะเห็นว่ามันลอยอยู่ถ้าอย่างนั้นก็ง่ายเลยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าคำสั่ง overflow hidden เนี่ยทำให้ซ่อนทุกอย่างที่เกินขอบเขตกล่องจะถูกซ่อนออกไปใช่ไหมแล้วนี้เราไม่เอาเราไม่ซ่อนได้ไหมง่ายๆเลยเราเอา overflow hidden เราลอง reset ดูแล้วเราลองกดหัวใจไม่ได้โอเค ได้แล้วแหละไม่ใช่อาจจะได้แล้วการที่หัวใจเริ่มต้นลอยจากนอกการ์ดคือมันโดน set bottom ไว้ใช่ไหมเราลองเปลี่ยนไปเป็น bottom เท่ากับ0ดูลอง refresh พอ bottom เท่ากับ0เมื่อกี้นี้ได้เลยอยู่ในการ์ดเลย แจ๋วเลยอย่างนี้คือโจทย์แรกเราสำเร็จแล้วนะ เป็นเรื่อง css ล้วนๆเลยนะเนี่ยเราลบไม่ต้องลบไปไหนคอมเมนต์ไว้เผื่ออยากมากลับมาดูอยากมาอะไรทีนี้เราเอาคอมเมนต์สีแดงออกไปก่อนนี่เป็นไง ผมขอปรับสัก-10ได้ไหม-20อยากให้หัวใจมันเริ่มตรงขอบก๊าซลานๆเงี้ย อ่ะโอเค ได้ ประมาณเด็ก-20โอเค จบ ได้แหละ ทีนี้เราอยากของเล่นเป็นทางเลย x ได้ไหมแกน x แกน x มันจะทำอะไร ก็เกตแกน x เป็นแกนแนวนอนใช่ไหมนี่ <laughs> พอเราเปลี่ยนเล่นเป็นแกนแนวนอนเป็นอย่างนี้นะ โอเคเนี่ยเราลองปรับดูเราจะได้เห็น ว่าคำสั่งมันมีคำสั่งอะไรให้เราเล่นนะเราต้องลองมั่วๆดูเล่นๆอย่างเงี้ย โอเคทีนี้โจทย์ต่อไปผมอยากได้ให้เราคลิกหัวใจใช่ไหมเราคลิกหัวใจเนี่ยคลิกปุ๊บใช่ไหม ทีนี้เราอยากให้พอแบบว่าสมมติเขาคลิกหัวใจไปสักประมาณ5ครั้งเราอยากให้รูปหัวใจเปลี่ยนเป็นรูปอื่นได้ไหมสมมติว่าคลิกไปละ5ครั้งเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นรูปหมาก็ได้ลอยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใส่แบบรูปหน้าเราลงไปสมมติว่าผมใส่รูปหน้าเดี๋ยวผมหารูปภาพ ทีนี้ผมได้รูปผู้หญิงนี่มาละทีนี้ผมบอกว่าโชว์รูปหัวใจครบ5ครั้งเนี่ยเราอยากให้แสดงรูปผู้หญิง1ทีแล้วพอแสดงรูปผู้หญิงเสร็จก็กลับไปแสดงรูปหัวใจอีกแล้วพอคลิกอีก5ครั้งก็แสดงรูปผู้หญิงอีกอะไรประมาณนี้เป็น logic ของประมาณนี้ทีนี้เรามาลองคิดเล่นๆนะโดยยังอย่าเพิ่งไปถามโค้ชก็คือลองคิดเองก่อน ที่สิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากแก้ไขโค้ดแต่ว่าชีวิตของเราอะสิ่งที่เราต้องทำคือยังไงเรามาแตก task เป็น task เล็กๆก่อน1เปลี่ยนรูปหัวใจเป็นรูปผู้หญิงคือสิ่งที่เราต้องทำอันแรกเงื่อนไขคือ2มีเงื่อนไขคลิกแสดงหัวใจ5ครั้งแล้วถ้าคลิกครั้งต่อไป ต้องแสดงรูปผู้หญิงเมื่อคลิกครั้งต่อไปเราต้องแสดง รูปหัวใจเหมือนเดิม อย่างนี้นะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำเป็นประมาณนี้2อย่าง ทีนี้เราต้องมานั่งคิด logic แล้วว่าไอ้แสดงรูปผู้หญิงนี่ไม่น่ายากใช่ไหมแสดงรูปผู้หญิงก็คือเราก็เปลี่ยนจากหัวใจเนี่ยเป็นรูปผู้หญิงเลยทีนี้ผู้หญิงเราเป็นอะไรผู้หญิงเราเป็นไฟล์ภาพ PNG ใช่ไหมการแสดงไฟล์ภาพเราก็ต้องใช้เป็น element รูปภาพถูกไหมเรามาลองเขียนโค้ดกันกับเราจะสร้างรูปภาพโดยใช้ javascript ได้อย่างไรเราก็ นี่แหละมีโค้ดเดิมไหมนี่ ตัวอย่างใกล้ๆเคียงกันคล้ายๆกันนะเราก็ลองสร้างเลยประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า img รูปภาพ ใช้คำสั่ง document create element img ใช้แท็ก img ใช่ไหมทีนี้เราบอกว่าอยากให้ใส่รูปภาพเข้าไปในแท็ก img ด้วยใช่ไหมเราต้อง img เราลอง img แล้วลองดับด่วนมัน มีอะไรให้เราใช้ไหมมี attribute source ไหม นี่มี property source ให้เราใช้อยู่ใช่ไหม ทีนี้เราก็กำหนดเลย source เท่ากับ ชื่อรูปภาพ รูปภาพเราจะไว้อยู่ตำแหน่งเดียวกับไฟล์ html ของเรานะ ไฟล์ javascript ของเรา ถ้าเราเข้าไปดูเห็นไหมทีนี้เราใส่ไปเลย gel100.png อะไรอย่างนี้นะ ลองดูกันทีนี้เราได้รูปภาพและรูปภาพที่มีรูปผู้หญิงอยู่ในนะแท็ก img ที่มีรูปผู้หญิงอยู่ข้างใน ทีนี้หาได้มาลอยๆนะ ทีนี้เราอยากลองเอาเนี้ยใส่เข้าไปใน heart container ด้วย ทดสอบดูก่อน ก็คือใช้คำสั่ง heart container append child นะ ก็ใส่ img เข้าไป แล้วลองเซฟดูแล้วลองรันดูซิ ได้ไหมได้แสดงว่า image เราสมบูรณ์นะ ค่อนข้างสมบูรณ์ แต่เห็นรูปภาพผู้หญิงมันใหญ่ๆไปไหมเราอยากให้ลดขนาดผู้หญิงสักหน่อยใช่ไหมเราอาจจะต้องใส่ width ความกว้างไปสัก เท่าไหร่ดี50พิกเซล เราก็ต้องใส่สไตล์ width ให้กับรูปภาพใช่ไหมแต่มีก็มีสองอย่าง ถ้าเราอยากใส่สไตล์ใน javascript ก็ได้ นะหรือเราอยากจะใส่ใน css ก็ได้เราใส่ใน css เราก็ใส่ไปเลย img เราเขียนต่อข้างล่างนี่ไปเลย img แท็ก img ให้ width เป็นพิกเซล50พิกเซลทีนี้เราลองเซฟลอง refresh ดู รูปผู้หญิงเราเล็กแล้วทีนี้รูปผู้หญิงเรามันอยู่อย่างนี้นะมันไม่ลอยไม่อะไร เราอยากให้ลอยใช่ไหมเราก็ต้องใช้สไตล์ของหัวใจใช่ไหม ก็คือมีวิธีในเราก๊อปโค้ดมาอย่างนี้โดยใช้สไตล์ดูสิ เห็นไหมได้นะลอยแล้วโอเค ทีนี้มันมีโค้ดซ้ำซ้อนอย่างเงี้ย มันก็ได้ถ้าเรามีไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดมันใช้สไตล์เหมือนกันเด๊ะเลยอะ มันใช้สไตล์เหมือนกันเด๊ะเลย เราสามารถ ไปใส่แท็ก img ของเราตรงนี้ได้เลยนะคอมมา นี่เข้าไปได้เลย มันก็จะใช้ก็คือเป็นคลาสที่เป็นหัวใจกับแท็ก img ที่ใช้โค้ดคำสั่งนี้ แล้วมาบวกกับข้างล่างเราเขียน width แท็ก img width 50%มันก็จะโดนอ่านสองอย่างเห็นไหม ได้เหมือนกันอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต่างกัน ตลกเด็กทีนี้รูปผู้หญิงเรายังอยู่ใช่ไหมก็เราไม่ได้สั่ง remove ทิ้งใช่ไหม โอเค ทีนี้เราไป remove ที่ javascript ดู ก็คือ เมื่อมีการ append เข้าไปเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องมีการลบทิ้งด้วย ถูกไหม แล้วทีนี้เราอยากลบทิ้งทุกๆ4วิเหมือนรูปหัวใจไหมเหมือนเราก็ เอา img เนี้ยติดบัตรตัวแปรที่เราใส่เราไปใช้ได้เลยใช่ไหม ก็คือบรรทัดต่อไปเราก็จะได้เลย โอเค ลบแล้วสิ่งที่เราอยากได้ต่อไปต้องการ random ตำแหน่งผู้หญิงที่แสดงเหมือนกันใช่ไหมง่ายๆนี่ก๊อปมาเลย ก๊อปคำสั่งของ heart มาแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น img นี่โอเค แบบนี้ใช่ไหม เห็นไหมอันนี้มันยังแสดงหัวใจกับผู้หญิงอยู่นะ เพราะว่าในโค้ดของเราเราสั่งเมื่อทำการคลิกให้สร้างหัวใจ แล้วก็สร้างผู้หญิงขึ้นมาใช่ไหมทีนี้โจทย์คือเราต้องเปลี่ยนหนึ่งเราต้องเปลี่ยนรูปหัวใจให้เป็นผู้หญิงก่อน เปลี่ยนรูปหัวใจแล้วเราจะเปลี่ยนยังไงล่ะคราวนี้เราสร้างอยู่ สร้างทั้งคู่เลย มันก็อาจจะต้องมีเงื่อนไขหน่อย ทีนี้เราลองเปลี่ยนรูปหัวใจเป็นผู้หญิงให้ได้ก่อนทำไงดิ คิดลองคิดดิ ก็คือตอนนี้เรามีการยัดรูปหัวใจลงในคอนเทนเนอร์ใช่ไหม แล้วก็ยัดรูปผู้หญิงลงในคอนเทนเนอร์ทั้งคู่ ทีเนี้ยเราต้องยัดแค่รูปผู้หญิง เปลี่ยนให้เป็นยัดรูปผู้หญิงอย่างเดียวก่อน ให้ได้ก่อนทำไง ก็คือเราก็ลบโค้ดรูปหัวใจออกไปสิ เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะยัดรูปผู้หญิงละ แต่ว่า หัวใจก็ไม่แสดงสิถูกไหมทีนี้มันจะต้องมีเงื่อนไข บอกว่าคลิกแสดงหัวใจไปแล้ว5ครั้ง คลิกครั้งต่อไปต้องแสดงรูปผู้หญิง เมื่อคลิกอีกทีจะต้องแสดงรูปหัวใจเหมือนเดิม โอเค ทีนี้เราก็ต้องมีตัวมานับใช่ไหมว่าการคลิกเนี่ยไอ้ที่เราคลิกเนี่ยเราคลิกไปกี่ครั้งแหละใช่ไหมเราต้องมีตัวนับก่อน ตัวนับเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งมาคอยนับใช่ไหมนะเราสร้างไว้ตรงไหนดีเราใช้ตรงไหนล่ะคลิกใช่ไหมเราสร้างไว้ที่คลิกเดียวตัวแปรนับเราตั้งว่าชื่อเขาแล้วกัน ทีนี้เมื่อคลิกครั้งหนึ่งเราก็ต้องนับเขาเข้าไปบวกหนึ่งใช่ไหมจำนวนเขาบวกหนึ่งไหมเราก็ต้องเขียนว่า เขาต้องบวกไปอีกหนึ่งใช่ไหมก็คือต้องเก็บค่าที่มันบวกหนึ่งเข้าไปในตัวแปรเขา ไม่เป็นแบบนี้เราก็ต้อง เขียนว่าเขาบวกหนึ่งโอเค ทีนี้อ่ะเรามาลอง log console log ค่าเขาดู เปิดแค่12นะแล้วไปที่คอนโซลแล้วลองส่งหัวใจกดชิดอยู่ อ่ะ มันเป็นอะไรเนี่ยมันแปลว่าแบบไม่มีค่านะในภาษาjavascript มันบวกไม่ได้ทีนี้เราทำไมบวกไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่เป็นตัวเลข เราต้องกำหนด ให้ค่าเริ่มต้นเป็นตัวเลขก่อนเรากำหนดเป็นศูนย์ดูซิแก้ปัญหาได้ไหมได้นะเห็นไหมจาก NaN กลายเป็นหนึ่งแหละ แต่ทำไมพอคลิกแล้วตัวนับมันไม่เพิ่มเห็นไหมอันนี้ไอ้ข้างหน้าเนี่ย25เนี่ยคือจำนวนที่เราคลิกไป25ครั้งเนี่ยแต่ค่าเนี่ยตัวแปรเขาเรามันยังไม่เพิ่มเลย ว่าอะไรพอเราคลิกปุ๊บอะตัวแปรเขาถ้าเราลองมา log อีกครับ log นอนตรงนี้ ตัวแปรเขาเป็นศูนย์แล้วมันไปบวกหนึ่งทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เราลอง save แล้วลองเรา log ด้วย ก็คือพอเราคลิกปุ๊บ เราคลิกครั้งแรกตัวแปรเขาเป็นศูนย์ใช่ไหมเห็นไหมมันโดนกำหนดให้เป็นศูนย์จากบรรทัดที่8ทีนี้ บรรทัดที่7มันบอกว่าให้เขาบวกไปอีกหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งใช่ไหม กลายเป็นหนึ่งปุ๊บเรา log ออกมา มันก็ได้ค่าหนึ่งใช่ไหมเห็นไหมบรรทัดที่12ที่เรา log ทีนี้พอเราคลิกอีกปึ้ง พอเราคลิกอีกมันโดนปรับให้เป็นศูนย์อีกแล้ว แล้วเราบวกหนึ่งมันก็เลยเป็นศูนย์เป็นหนึ่งอยู่อย่างนั้นใช่ไหม ทีนี้สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องสร้างตัวแปรเขาอะในการคลิกไม่ได้ เราต้องไปสร้างนอกเหตุการณ์คลิก นี่เราต้องไปสร้างข้างนอกแหละ เพื่อให้มันมาถึงเนี้ยมันสร้างเขาไว้ก่อน เป็นศูนย์ไว้ก่อน แล้วทีนี้พอคลิกปุ๊บเราลอง log ดูนะโฟนเราไม่ต้องเปลี่ยนตรงนี้ ทีนี้เราลอง save ดูลอง refresh ทีนี้เราลองคลิกดู คลิกปุ๊บ คลิกปุ๊บครั้งแรก ค่าเขากลายเป็น0บวกบวก1บรรทัดที่11แล้ว log มากลายเป็น1เห็นไหมทีนี้เราคลิกครั้งที่2คลิกครั้งที่2ค่าเขา เดิมเป็น1มาโดนบวกอีก1ก็จะกลายเป็น2เห็นไหม อันนี้คลิกครั้งที่3ค่าเขาเดิม เป็น2บวกอีก1กลายเป็น3เห็นไหมนะมันก็จะเป็นทีนี้ ค่าเขาให้เราลบ ออกแล้วเหลืออันเดียวแสดงว่าแล้วเราลองอีกทีแสดงว่าค่าเขาเรา นับได้ละ เรานับจำนวนคลิกได้ละทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคืออะไรเมื่อหัวใจถูกแสดงไป5ครั้งให้ทำการแสดงรูปภาพผู้หญิง เราก็ต้องมาเขียนเงื่อนไขตรงนี้เรานับจำนวนนับเราเอา log ออกนะเขาเราใช้งานได้ละถ้า if นะเงื่อนไข if ถ้าค่าเขาเรามีการคลิกเท่ากับ5ครั้ง ถ้าเป็นเงื่อนไขมันต้องใช้ถ้าใน javascript ที่ใช้2อัน เท่ากับเท่ากับ2อันหรือเท่ากับเท่ากับ3อันก็ได้ แต่ว่า2อันกับ3อันมันจะมีความต่างกันอยู่ อันนี้เราใช้3บอกว่าถ้าคลิกไปแล้ว5ครั้งครั้งที่6จะต้องแสดงรูปผู้หญิงถ้าคิดว่าเขียนอย่างนี้ได้ไหม ไม่รู้เราลองคิดดูอะเราต้องบอกว่าแสดงรูปผู้หญิงก็คือเป็นการสร้างรูปผู้หญิงลงในคอนเทนเนอร์ใช่ไหมก็คือ append child สร้างรูปผู้หญิง img โอเคทีนี้ลองแค่นี้ดีกว่าว่ามันได้ผลไหม ลองกด save แล้วก็กด refresh ทำไมไม่เห็นมีอะไรต่างเลยเพราะไม่มีต่างเพราะว่ามันคลิกแล้วมันยังสร้างทุกครั้งอยู่เลยใช่ไหมเราลองลบ Code ที่มันสร้างออกก่อน ลบ Code เดิมที่มันเป็นการ append รูปภาพเข้าไปออกแค่คอมเมนต์ไว้นะ Code เลยได้ไหม แล้วลอง refresh แล้วเราลองกินดูหนึ่ง นี่เห็นไหม เหมือนจะได้นะเหมือนจะได้เห็นไหมทีนี้พอเราคลิกคลิก เดี๋ยวผม log เขาให้ดูนะคอนโซลนี่นะจะได้เห็นว่าคลิกไปกี่ครั้งคลิกครั้งที่1 2 3 4 5นี่พอ5ปุ๊บผู้หญิงขึ้นนะพอคลิกแต่แบบไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แต่ว่าโจทย์ที่เราต้องการเขาบอกว่าให้คลิกแล้วแสดงหัวใจ5ครั้งใช่ป่ะเมื่อคลิก5ครั้งเนี่ยจะต้องเป็นแสดงหัวใจอยู่ใช่ไหมแต่ว่าคลิกครั้งที่6เนี่ยต้องเป็นแสดงรูปผู้หญิงเงื่อนไขเราไม่ถูกนะเราเปลี่ยนเป็น6ก่อน โอเค1 2 3 4 5จะต้องแสดงรูปหัวใจใช่ไหม6ทีนี้เราบอกว่าแล้วถ้าไม่ใช่คลิกครั้งที่6เราอยากให้เป็นหัวใจใช่ไหม1 ถึง 5เราก็ else ไปเลยก็คือตรงข้ามเงื่อนไขอะถ้าเป็น6ถึงจะใส่รูปผู้หญิงแต่ถ้าไม่ใช่6เราจะใส่รูปหัวใจแทนอันนี้เนี่ยจะเป็นชาย ใส่ ตัวแปร heart ลงไป save แล้วเราลอง refresh เรามาดูซิมันได้ผลไหม เนี่ยคลิกหัวใจไป5ครั้งแล้วหัวใจแสดง5ครั้งแล้วใช่ไหม อันนี้ครั้งที่6ต้องแสดงผู้หญิง ถูกไหม แล้วต้องคลิกอีก5ครั้งไปถึงจะต้องแสดงรูปผู้หญิง ลองคลิกนี่ รูปผู้หญิงไม่มาเลยและรูปผู้หญิงมาแค่รอบเดียว ทำไมอ่ะเราคลิกไปต้อง42คำโค้ดมันก็คือเพราะว่าตัวแปรเขาอ่ะมันเงื่อนไขเราตั้งว่าตัวแปรเขาเท่ากับ6เท่านั้นถึงจะแสดงรูปผู้หญิงใช่ไหมถ้าไม่ใช่6ก็คือแสดงรูปหัวใจทีนี้ทำไงดีล่ะถ้าเราอยากให้มันกลับมาวนเงื่อนไขนี้ได้พอแสดงรูปผู้หญิงเสร็จก็ต้อง reset ค่าตัวแปรให้กลับไปเป็น0เดิมลองดูสิได้ไหม save แล้ว refresh แล้วลองดู1 2 3 4 5เอ๊ะเขากลับไปต้องเป็นรูปผู้หญิงใช่ไหม6 5ใช่ไหมทีนี้พอ6ปุ๊บ ลองคลิกที เห็นไหมค่าเขากลายเป็น1เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราโดนเซตค่าเขากลับไปแล้วไง อีคลิกปุ๊บ1ปุ๊บหัวใจขึ้น2ปุ๊บหัวใจขึ้น3ปุ๊บหัวใจขึ้น4ขึ้น5ขึ้น6ก็เราเป็นรูปผู้หญิงนี่นะแสดงว่าโค้ดที่เราแก้ไป reset ค่ามันทำงานได้สมบูรณ์จบ2 task นี้เราจบแล้วนะแสดงว่าโจทย์ครั้งนี้เราแก้สำเร็จละ โจทย์สำเร็จ แล้วก็ไอ้โค้ดตรงไหนที่เราไม่ได้ต้องการใช้เราลบทิ้งได้เลยนี่ลบไปลบไปทีนี้มันจะมีการเขาเรียกว่า refactor code ให้มันลดความซ้ำซ้อนของการเขียนโค้ดอ่ะมันมีวิธีเขียนเขาเรียกว่าreusable code ก็คือแบบโค้ดที่เราเขียนไปเนี่ยเราเอาไปสร้างเป็น method เนี่ยเราเอาให้ตัวเราเองเนี่ยมาเรียกใช้แทนให้มันง่ายขึ้นแบบสมมุติว่าเราอยากสร้างอะไรสักอย่างอย่างเช่นไม่ใช่หัวใจก็แล้วแต่อยากสร้างอันอื่นเราไม่ต้องมานั่งแก้ไขโค้ดก็ได้เราแค่ส่งตัวแปรเข้าไปแล้วรับค่ามองไม่เห็นภาพใช่ไหม